สวัสดีค่ะ ฮัลโหล โอ้โห นะคะ รัวๆเลยค่ะ <laughs> การแจ้งเตือนนะคะครูมายูไลฟ์ครูเนตตี้ไลฟ์นะคะครูยุ้ยก็ไลฟ์นะคะ ยินดีต้อนรับสู่เพจครูยุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์นะคะสำหรับธุรกิจออนไลน์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทีนี้นะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากแชร์นะคะ แล้วก็ฝากสวัสดีทุกคนที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูยุ้ยจะมาแชร์เคล็ดลับนะคะว่า มือใหม่ อยากไลฟ์สด มือใหม่ อยากจะเริ่มต้นนะคะ ในการไลฟ์นะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างในการไลฟ์สดนะคะ ไหนใครที่ทำธุรกิจอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เราจะต้องเอาตัวเราออกมาสู่หน้ากล้องนะคะ อีกประการหนึ่งนะคะ ที่ในยุคนี้ถ้าตัวเราไม่เอาตัวเองมาสู่ หน้ากล้อง ก็จะต้องนะคะทำภาพเป็นค่ะ เราจะต้องทำภาพเป็นภาพสินค้าของเรานะคะ มันดึงดูดหรือเปล่านะคะ ภาพสินค้าตรงนั้นนะคะ มันตอบโจทย์หรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะ คนเรา ไม่ได้มาสถานที่นั้นๆ ส่วนใหญ่จะตัดสินใจด้วยภาพค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเริ่มต้นนะคะทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจออนไลน์นะคะ และ ทำภาพไม่เป็น ไลฟ์สดไม่เป็นนะคะ บอกได้เลยว่า ก้าวกระโดดไปได้ช้ากว่าเขาแน่นอนค่ะ มันก็มีลูกเล่นหลากหลาย 1. คนเขียนคอนเทนต์เป็นรับจ้างเขียนคอนเทนต์ 2. คนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง วันนี้ครูยุ้ยจะให้ทุกคนนะคะ ดูภาพนิดนึง เอาตัวอย่างให้ดู จะเอาตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวกลับกล้องนะคะ ว่าคนตัดสินใจด้วยภาพยังไง สักครู่ เดี๋ยวครูยุ้ยจะกลับกล้องนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ริมชายหาดนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ คนนั่งเล่นนะคะแล้วก็มีบาร์นะคะให้อยู่ริมชายหาดนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะว่าการที่คนจะตัดสินใจนะคะว่ามันคุ้มไหมมันดีไหมนะคะที่เราจะต้องการความพรีเมียมนะคะ อ่ะกลับมาที่ครูยุ้ยนะคะ โอเคเดี๋ยวครูยุ้ยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะก็แชร์เดี๋ยวแป๊บนึงครูยุ้ยขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค แสงภาพชัดเจนนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยถอยหลังนิดนึง วันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับนะคะในการไลฟ์สดนะคะมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกคนฟรีๆ นะคะแชร์ให้ฟรีๆเลยนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเพียงถ้าคุณเริ่มต้นทำออนไลน์นะคะครูยุ้ยพูดถึงเรื่องภาพก่อนใช่ไหมเมื่อกี้นี้เอาตัวอย่างให้ดูนะคะว่าภาพ วิวสถานที่ในการถ่ายรูปนะคะแรงจูงใจ นะคะแรงจูงใจที่ทำให้คนตัดสินใจนะคะมา ผ่อนคลายมาต้องการความพรีเมียมต้องการสิ่งดีๆให้กับตัวเราถ้าวันนี้เราอยากจะจับเงินแสนเงินล้านความพรีเมียมจะต้องมีค่ะ ถ้าตัวเราไม่กล้าเอาตัวเองมาสู่หน้ากล้องนะคะบอกได้เลยว่าคุณจะต้องทำภาพเป็นค่ะหรือคุณจะต้องเขียนคอนเทนต์ให้เก่งค่ะ และสิ่งหนึ่งในยุคนี้นะคะบางคนทำงานเบื้องหลังก็มีค่ะในการรับจ้างเขียนคอนเทนต์นะคะหรือ รับจ้างนะคะ ในด้านอื่นๆที่ไม่ได้เอาตัวเองออกมาสู่หน้ากล้องนะคะแต่วันนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยตัวคนเดียว เราจะเริ่มต้นด้วยตัวคนเดียวค่ะโดยมือถือเครื่องเดียวแค่มือถือนั้น มีอินเทอร์เน็ตค่ะ แค่มือถือนั้นมีอินเทอร์เน็ตแล้วสามารถโหลด แอป มาไลฟ์สดได้ค่ะ วันนี้จะแชร์ให้นะคะว่าใช้แอปอะไรในการไลฟ์สดนะคะจะแชร์ให้กับทุกคนนะคะและจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า ปุ่มแชร์อยู่ตรงไหนนะคะปุ่มไลฟ์สดอยู่ตรงไหนนะคะไหนวันนี้ใครที่เปิดเพจ กันแล้วหรือยังนะคะเปิดเพจกันแล้วหรือยังถ้าเปิดเพจแล้วนะคะก็ให้กดเลข1นะคะถ้ายังไม่ได้เปิดเพจเลยนะคะให้กดเลข0ไว้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะครูยุหา ปากกาแป๊บหนึ่งปากกาคู่ใจนะคะ ปากกาเสกเนรมิตทุกอย่าง เดี๋ยวจะพาทุกคนไป แล้วก็จะแชร์ให้ฟังนะคะว่าการไลฟ์สดนะคะขนาดเท่าไหนนะคะถึงจะ พอดีนะคะ อันนี้เคล็ดลับของครูยุ้ยนะคะ เอา ปากกาวิเศษ ปากกาวิเศษนะคะมืออันนี้ใช้กับ Android นะคะแล้วก็ iPad ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะปากกาที่ครูยุ้ยใช้นะคะ สำหรับครูยุ้ยนะคะในการไลฟ์สดนะคะเท่าไหนถึงว่าเรียกว่าพอดีเท่าไหนนะคะ ไลฟ์สดนะคะตัวเรานะคะจะห่างระยะหนึ่ง เนี่ยค่ะ หนึ่งฝ่ามือนะคะระดับตัวเรานะคะ ยิ่งเราอัดคลิปวิดีโอนะคะก่อนที่เวลาตอนที่เราอัดคลิปใช่ไหมอันนี้คือบอกเพิ่มนะคะบอกเพิ่มตอนที่เราอัดคลิปนะคะตัวเราจะห่างระยะห่าง เท่ากับ ฝ่าแขนเรานะคะขนาดเท่ากับแขนเราประมาณเท่านี้ ตอนที่เรากดเราก็ยืนนิ่งๆเสร็จแล้วเราค่อยพูดตาม step ที่เราอยากจะพูดสิ่งนั้นออกไปแล้วช่วงที่เราไปตัดนะคะเราก็ตัดช่วงที่เรายื่นมือออกไปในการอัดคลิปนะคะและ ช่วง บนนะคะไม่ให้อึดอัดมากเกินไปนะคะให้รู้สึกว่าเป็นเบาๆสบายๆนะคะครูยุ้ยจะใช้1ฝ่ามือของตัวเองนะคะที่เหลือนะคะเพราะว่าเอาไว้ ให้คนเวลาเราไป อัด ตัดต่อวิดีโอนะคะมันจะรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะคะอันนี้คือมาแชร์เทคนิคเพิ่มนะคะนี่จะมาสอนในเรื่อง <laughs> นี่จะมาสอนในเรื่องการไลฟ์สดแต่บอกในเรื่องการตัดต่อวิดีโอไปให้ด้วยนะคะ เรียกว่าเข้ามา แล้วได้โบนัสไปฟรีๆเลยนะคะ นี่คือเทคนิคนะคะย้อนกลับมาในการไลฟ์สดนะคะคือทวนใหม่นะ ทวนใหม่นะคะคือเท่ากับ1ฝ่ามือนะคะ และก็อันนี้คือเคล็ดลับของครูยุ้ยนะคะก็คือบนหัวนะคะเท่ากับ1ฝ่ามือเช็คเช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะว่า อยากไลฟ์สดนะคะปุ่มไลฟ์สดอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนเห็นครูยุ้ยไหมเดี๋ยวครูยุ้ยขอขยายตัวเองนิดนึงอันนี้จะเป็นหน้าจอโทรศัพท์ของครูยุ้ยนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยจะพาไปที่ Facebook Page นะคะไปที่เพจนะคะ มาที่ Facebook นะคะอ้าวเจอหน้าของตัวเอง <laughs> อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วทีนี้เราจะไลฟ์สดใช่ไหมเราจะไลฟ์สดนะคะปุ่มไลฟ์สดนะคะอันนี้ปุ่มไลฟ์สดหน้า Facebook ส่วนตัวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะที่ครูยุ้ยเอาปากกาไปจิ้มตรงนี้ ตรงนี้
เราห้องอะไร
1208
เอาหนึ่งสองครับ
1208อ้าว ทุกคนหน้าจอครูยุ้ยค้างไหมเอ่ย เสียงยังได้ยินชัดเจนไหมคะ อันนี้คือ ปุ่มที่เราจะไลฟ์สดนะคะเราก็พิมพ์แตะลงไปนะคะว่าคอนเทนต์หัวข้อเราคืออะไรนะคะตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เขียนคำอธิบายนะคะ ถ้าเรานะคะถ้าเราอยากจะเข้าไปไลฟ์สดที่ เพจของเรานะคะให้ไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาที่เพจนะคะ ถ้าอันนี้คือเข้ามาที่เพจแล้วนะคะปุ่มไลฟ์สดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ วิดีโอการถ่ายทอดสดนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้า มันมืดเกินไปนะคะก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้เพิ่มแสงมาให้นะคะ หน้าจอมันค้างไหมเอ่ย หน้าจอมันค้างไหมคะ ฮัลโหลหน้าจอค้างไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ อ้าว ค้างไหมค้างไหม อ้าว ไม่เสถียรนะพี่